เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะตอนนี้อยู่กับEXO Duo Cast Gaming นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft Cast Minecraft นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเพื่อนผม มาจาก MyPixel Cast อะไรนะ
สวัสดีครับ
Cast Gaming ใช่ไหม
เกมเมอร์เกมเมอร์
จำไม่ได้ จะเกมเมอร์หรือ gaming ก็เรื่องของคุณนะ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในเซิร์ฟMC
ครับ
Village เดี๋ยวให้ IP ใต้ description นะครับ โอเค ตอนนี้ก็จะมาหาเพชรกันนะ หาเพชรกัน หาเพชรกัน
อือฮะเพชรอะไรครับเพชรอะไรครับ
อย่าเล่น อย่าเล่นคุณนี่ นิสัยไม่ดี
<laughs>
เดี๋ยวกลับไปเจอกันข้างล่าง ตอนนี้ก็เล่นมาพอสมควรเลยนะครับ
ไปหาเพชรกันอะไรครับ
เฮ้ย ก็ได้เพชรมาแค่นี้ เดี๋ยวผมขอกลับก่อนแล้วกัน ผมไม่อยากโชว์นะ
เพชรอะไร
โอ้อะไร ก็เก็บเอาไว้แล้วกัน
โอเค
เดี๋ยว TP ไปหานะ
ปิดปิดตรงนี้ก่อนปุ๊บ อือฮะโอเค
น่าจะถูกนะ กลัวผิดมากเลย
โอเค
กลัว TP ผิดอะแบบ
ถูกถูก
ตอนนี้ก็ได้ไปแลกของมาได้ super pickaxe เอ้ย pickaxe นั่นแหละ นะฮะ ตอนนี้ทำไรเนี่ย
เออสร้างบ้าน
สร้างบ้านพ่อ
เป็นไงตอบตรงคำถามไหม
ฮะ อะไรนะ อะไรคำถาม ตอนนี้มีกิจกรรม ไม่ใช่กิจกรรม มีอะไรทำไหมครับ ถามหน่อย
เอ่มทำอะไรอ่ะ
จะทำอะไรอ่ะ วันเนี้ย เซิร์ฟเนี้ย อันนี้เป็น part แรกนะครับก็อาจจะกากกันหน่อย
เอ่ม
ไม่กากหรอกมีเพชรละ
ก็อาจจะสร้างบ้าน
สร้างบ้านแล้วเสร็จยังฮะ ให้ผมช่วย
น่าจะเสร็จแล้วแหละ
ต้องมีห้องนอนนะ โอเค ทุย ตอนนี้ก็ ขอกลับบ้านไปก่อน
อืม
ไปเก็บของกัน ลดได้ จริงๆของเอ้ยอยากเก็บสเต็กอยากเก็บสเต็กกินอยู่
อือหือ
ไม่ทราบว่า พอจะมีทองไหม
ว่าไง
ทอง
มีก็ได้
มีก็ได้เหรอ เริ่มงงแล้วนะ
เออ
มีใช่มีก็ดี
มีก็ดี
เฮ้ยปลุกมันแป๊บ จะ TP มาทำเพื่อ
มาดูมาดู
บ้านเราไม่มีอะไรมาก
โอ้โห ไม่ได้มาตั้งนาน
โอ้ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
แน่ เอาเมื่อกี้ที่ได้เห็นไปก็น่าจะเป็นบ้านเจมเอ้ยบ้านผมนี่แหละ
เราทำ
โอ้โห ของเยอะดี
ของเยอะดี เดี๋ยวปลูกไข่เอาไว้เก็บไข่ปลาแรบ
เจอขี้ เอ้าไผ่ขอได้เซ็น
บ้า อย่าพูดถึง channel อื่น
โอเคอ้าวแล้ว
เอาแค่เราสองคน
My Pixel อ่ะ อ้าวแล้ว Channel My Pixel อ่ะของเราอ่ะ
ก็เราบอกว่าเอาแค่สองคนเนี่ย คลิปนี้ก็จะไม่ยาวมากนะ ก็มาทำเรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อยมา part one นะ
เออใช่ครับเออประมาณ1 วิไม่ใช่แล้ว
part 1แต่ไม่ได้เริ่มต้นนะคือแบบ
เอ้ยโอ้โอ้โอ้สวยแล้วสวยแล้วเจมี่ช่วยด้วยโอ้ย
อุ้ย
โอเคเอ้าหายไปไหนวะ
ตาย เย่แกล้งช่วยอะไร
โอเค
เอาอาหารไหม
มีอยู่แล้ว
อ๋อไม่มี เอ้ยมีอยู่ฮะ
อือฮึ
เรา เอาอะไรไหมจะเอาอะไรไหม
เออไม่ต้องอ่ะเอ้ยอีพี เออเจมี
อืม
บอกพวกรายละเอียดเซิร์ฟดิแบบพวกเอฟเฟกต์อะไรแบบเนี้ย
รายละเอียดเซิร์ฟเดี๋ยวไปเจอที่ spawn โอเครายละเอียดเซิร์ฟเวลาเข้ามานะ ก็จะมี มันก็จะขึ้นว่า MC Villager ยินดีต้อนรับ ก็ถ้าคุณมาใหม่หรือยังไรก็ตามนะ ก็ให้ พิมพ์คำนี้นะ register แล้วก็รหัส ตามด้วยรหัสของคุณอีกทีหนึ่ง แล้วเมื่อคุณออกเกมหรือเข้าใหม่หรือมาเล่นบ่อยๆเนี่ย คุณก็ทับ login แล้วก็ตามด้วย password ของเรานะ ทางนี้ก็จะเป็นขอรีวิวข้างบนก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเอฟเฟกนะ เอฟเฟกแบบพวกเนี้ย speed ของผมยศเทรนเนอร์นะก็จะ นั่นแหละ
จานอะไรครับ
ก็ได้แค่นี้แหละ ก็จะมีพวกยศ
<laughs> โอเคโอเค อันนี้มาตรงนี้ก่อนเจมี่
มี ยศ ไม่ใช่ยศนะ
มาตรงนี้ก่อนดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอรีวิวตรงนี้ก่อน
เนี่ย โอเคโอเค
สักครู่นะครับ
เออมันคือเป็นแบบ
แป๊บนึงเดี๋ยวก่อน โอเค มากันต่อ
อืม
อันนี้ก็จะเป็น guest ก็คือแบบผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มียศอะไรนะ ก็คลิกแล้วก็ได้
เราไงยังไม่มียศเลย
ก็กดตรงนี้ไง
ยศดัส
เราได้อะไรไหม ส่วนทางนี้ก็จะเป็นยศของ member นะ
เอาไว้นั่งนะ
ก็ซื้อยศได้ ultra premium ตรงนี้ก็จะเป็น command shop ก็ซื้อ command โดยการ การเติมตังหรือเก็บตังจาก
นี่มาตรงนี้ดิ เงินฟรี เงินฟรี
เก็บตรงนี้ไงก็ เขาก็จะให้ตัง1,000แล้วก็
ทุกๆ1 ชั่วโมง
ทุกๆ1 ชั่วโมงครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นยศนะ อาจจะคนตกอังกฤษหรืออย่างไรก็ตามก็แรงก็แปลว่ายศนะ ก็จะมี member 25,000นะ
ครับครับ
เทรนเนอร์ก็ 45,000 master 75,000
ครับ
ก็สามารถ เติมตังค์ได้ที่ ตรงนี้นะ ใช้ True Money ก็ไปซื้อตามเซเว่นเอา
อ้าวโห เออโอ้เฟลแล้ว
แล้วก็ ตรงนี้ก็
เฮ้ย
ถ้าเติม50ทูก็ได้ 25,000 point หีรือเปล่า
ของด
ใช่
โอ้โห
เมื่อวานเอ้ยเมื่อเช้าเพิ่งเติม
เฟล
โอเค แล้ว เอาหายไปไหนแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง
หายเลย
เอ้าเรามาเกิดที่ไหนเนี่ย
แล้วตรงนี้ก็จะเป็น
อ้าว
ยศก็จะมี3ยศนะ ก็มี Member Trainer Trainer ก็ เล่นบ่อยแล้วอะ Master ก็เป็นพวกเล่นบ่อยเกินไปฮะ ก็มีราคาดังนี้
อ๋อเหรอ
25,000 45,000 75,000 ตอนนี้ก็เป็นสัตว์เลี้ยง
ครับ
สามารถเสกได้โดยดังนี้นะ ก็จะมีซื้อเอา unlock เพชรก่อนนะฮะ ตรงนี้ 5,000 นั่นแหละ 5,000 จะอะไรก็ช่างอ่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะขาย
5,000
protection protect พื้น protect area นะครับ แล้วจะมียศ2 ยศที่พรีเมียมที่สุดๆนะ
เอ่อ
อันนี้ก็จะคือ บริจาคตามก็เติมตังค์นั่นแหละ ก็จะเป็น donate link
เราว่า
แล้วก็อันนี้ก็คือพรี
เจมีเอฟเฟกต์
นี่จะเป็นพรีเมียมนะ
มาในหมวดหนังสือไหมหนังสือ
เฮ้ยเงียบ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หนังสือ
แล้วแต่พรีเมียมก็ถ้าเติม 90 บาทก็จะได้ 1 เดือน 30 วัน ถ้าเติม 150 บาทก็ได้3 เดือน มั้ง 3 เดือนกว่าๆนะครับ ก็จะมีคำสั่ง fly craft feed heal repair repair ก็คือซ่อม feed ก็คือป้อนอาหาร ให้อาหารอะไรพวกนี้ อุลตร้าก็ให้เติมตัง 300 บาท ที่ True Money แล้วก็จะได้คำสั่งตามนี้ครับ ได้แบบตุนแบบ ไม่จำกัดนะครับ ผมก็จะพยายามเก็บตังค์แล้วก็นั่นแหละ มาดูกันที่ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น
บลบลบล
ตรงนี้มาช่วยรีวิวหน่อยสิ
ตรงนี้ก็จะเป็นหมวดการแลกของ
การแลกของก็คือแลกเอาแลกหินเป็นไม้นะครับ
กับ NPC
ก็จะมีแบบนี้ตามนี้ อันนี้ก็จะเป็น เอาไว้เป็นแต้ม
แลกเพชรเป็น
เอาไว้แลกพวกแบบแลกของนะ
ดีกว่า
อันนี้ก็จะแลก แบบ
ก็แลกของอยู่ดีเลย
แลกของนั่นแหละ หาเอาเองแล้วกัน
เออ
อันนี้ก็จะเป็น
เอาเป็นว่าทุก NPC คือแลกของหมดเลย
MC Diamond ก็คือเอาเพชร มาแลกเป็นพวกของก็คือ Super Shovel มีพวกนี้พวกอุปกรณ์ ผมก็ได้มาแล้ว Super Pickaxe เก็บตังค์ <coughs> เก็บเพชร อันนี้ก็จะเป็น Speedy Axe ก็เป็นของประจำเดือน นะ โอ๊ย
จริงเหรอ
จริงนี่ไงตรงเนี้ยเขาก็บอกอยู่ว่า
โอ้ยโอ้ย
Weapon Limited Edition
เออ
จะใช้แค่นี้ อันนี้ก็หมวก ต้องได้รับคำสั่ง หมวกก่อนนะครับ <coughs> ไปซื้อเอาตรง Command Shop ตรงนี้ก็จะเป็นเกาะ ซึ่งก็แพงใช้ได้เลย
ใช่
นี่ก็จะเป็นที่อัปเกรดของคือ ซื้อดาบตรงนี้ก่อน Ultimate Sword Sword Ultimate Bow แล้วก็มา ได้แค่ได้ Vampire Sword กับ Poison Sword แล้วก็ Ice Sword แล้วก็ Elf Ball
ก็เหมือนกับการแลกของอย่างหนึ่งแล้วก็เอาของอย่างนั้นไปแลกอีกอันหนึ่งที่ดีกว่า
ช่วยกันหน่อยสิ มารีวิวข้างล่าง อย่าให้เรารีวิวคนเดียวเมื่อยนะเว้ย
เออโอเค ช่วยช่วยช่วยกันช่วยกัน ด้านล่างนี้ก็จะมีแบบของฟรีต่างๆก็จะเป็นพวกดาบเครื่องมืออะไรต่างๆนี่แหละ
โอเค
ส่วนฝั่งขวานี่ก็จะเป็น ของฟรีอีกอย่างหนึ่งก็คือชุดเกราะแล้วก็แอปเปิลนั่นเอง
ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ enchant โต๊ะ enchant ตรงนี้ก็พวก
ใช่
enchant อาวุธ automatic นะครับ
นั่น
ว่าแล้วก็เอาเลเวลเลย หาย
เออเอาเลเวลด้วยอ่ะ
โอ้ย particle เยอะ
เอ้ย
แป๊บหนึ่งปิดก่อน อาจจะเบื่อนะ โอเค รีมูฟแล้ว สกปรก ไม่สกปรกหรอกมันนั่นบังตา อันนี้ก็ตามนั้น เดี๋ยวลืมจุดหนึ่งจุดสำคัญเลย
ที่วาร์ปเหรอ
ใช่ นั่น มีอะไรอีกไหม อันนี้จะเป็นที่วาร์ปไป
ในหนังสืออะ
ขุดหาแร่ mining แร่หาแร่ แต่เขาบอกว่าห้ามสร้างบ้านตรงนั้น
ใช่ แรก แต่เราก็สร้างไปแล้วอะ
อันนี้ก็จะเป็น อันนั้นเวอร์2ไม่ใช่เหรอ
เออใช่ใช่
เวอร์2อยู่ตรงนี้
อันนี้ก็เป็น Nether
ก็สร้างบ้านได้ อันนี้ก็ ร้านขายของ อันนี้จะเป็น DN ก็จะมีเวอร์ 1เวอร์ 2เวอร์ 3 ใช้ Survival นะครับ
The End ก็ไม่มี Ender Dragon
ไปโชว์
ไว้สร้างบ้านอะไรก็ได้
โอ้ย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  นี่ก็จะเป็น server shop นะครับ ซึ่งเปิดมา ได้ไม่นาน
อ่ะ เรามาเจาะจงที่หนังสือไหม
ไม่รู้
ในหนังสืออะ
ฮะ
หนังสืออะ
หนังสืออะไร
หนังสืออะไอ server book อะ
Server book นี่เหรอ นี่จะเป็น spawn ก็คลิก to use แล้วก็warp มา spawn
Warp center ก็จะเป็นแบบ warp ไปที่ต่างๆได้
มันจะพามา
เลือกได้เลย ว่าจะไปที่ไหน
PvP Survival 1 Survival ถึง 3 แล้วก็ The End Nether Back
โอ้โอ
เราไป PvP
โอ้ย
เอาดิ
เอ้า PVP ไม่ได้ เอ้า ได้เหรอ โอ้โห
มาเล่นให้ดู
ของแรง
แต่ตายของไม่ตกนะ ตามนั้นแล้วก็จะมี Ender Chest
อ้าว ว่าแล้วทำไมของเราไม่ดี ดาบมา เอ้ย ดาบหินธรรมดา
เราดับเพชร อันนี้ก็ Ender Chest ต้องได้ คำอนุญาตก่อนนะ โอ้ยหลบไป Command Shop ตรงนี้แล้วก็ Ender Chest แล้วก็มี
แล้วก็จะมีพวกสัตว์เลี้ยงเอฟเฟกต์
เพลงให้ฟัง อ่ะ อธิบายเอฟเฟกต์ดิ
โอเค เจมีเปิดหนังสือไปด้วยดิ เขาจะได้เห็น ในเรื่องเอฟเฟกต์นะครับ ก็จะพอเข้าไปในเอฟเฟกต์ก็จะมีแบบมีหลายเอฟเฟกต์ให้เลือก โดยเราต้องซื้อจากอันด้านล่างที่เป็นสีชมพูก่อน พอ
ต้องปลดล็อกก่อนหรือเปล่า
ซื้ออันด้านล่างสีชมพูมันก็จะปลดล็อกทำให้เรา
ไม่มี
ใช้เอฟเฟกต์อันนั้นได้ครับ
โอเค ก็จะมี2 4 6 8 10 12 13เอฟเฟกต์ให้ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ที่สำหรับ ultra กับพรีเมียม นะ
เอาอย่างเอฟเฟกต์ที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ letter
เราไม่รู้
ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
ก็จะมี
ใช่เอฟเฟกต์
Ender
letter
ลองรีวิวให้หมดดิ
มันคือจะมี
เรามีไม่หมดอะรีวิวให้หน่อยดิ
โอเค เอฟเฟกต์แรกจะเป็นเอฟเฟกต์ smoke
เท่เท่เท่
เอฟเฟกต์ smoke
อ่ะ เล่นกันใหญ่
เอฟเฟกต์ที่สอง
นะเล่นกันใหญ่
ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ไฟ เป็น fire ปุ๊บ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 
นี่ซื้อครบยังเนี่ย
ยังไม่ครบ เอฟเฟกต์ที่สามก็จะเป็นเอฟเฟกต์ Ender อย่างที่ได้เห็นไป เอฟเฟกต์ที่สี่ จะเป็นเอฟเฟกต์ crit ไม่รู้แปลว่าอะไร
แปลว่าการถูกตีแบบหลาย ๆ ครั้ง หรือตีแรง
อ๋อ เอฟเฟกต์ที่ห้าก็จะเป็นเอฟเฟกต์ sweet sweet เหมือนเป็นฝนอ่ะ
น้ำนั่นแหละ น้ำใช่ป่ะ
อือฮะเอฟเฟกต์ที่หกก็จะเป็นอ้าวแป๊บหนึ่ง
แต่ sweet มันแปลว่าหวานเอ้ยช่าง
เอฟเฟกต์ที่หก ก็จะเป็น magic ก็คือเหมือนแบบพวกแม่มดอะไรแบบนี้ เอฟเฟกต์ที่เจ็ด ก็จะเป็น spark spark นี่ก็คือเหมือนพลุอ่ะเป็นพลุอ่ะ
ไฟฟ้า ไฟฟ้าไม่ใช่เหรอ spark แปลว่าแสงไฟไฟฟ้า
นั่นแหละ อืมอ่ะต่อไปนะครับ ก็จะเป็น blood blood แปลว่า blood อ่ะเออ
Blood อ่านว่า blood ไม่ใช่ blood blood แปลว่าเลือดนะ
เอาก็มันเขียน
เลือดไหล
แล้วต่อไปก็จะเป็น letter ก็ตัวหนังสือที่ได้บอกไปตอนแรก ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็น
ก็
ยังไม่ได้ซื้อ
ไม่อันอีกไอแถวข้างล่างมันเป็นของอุลตร้ากับพรีเมียม
ใช่
ซึ่งก็ เป็นยศที่ เจ๋ง
ไหนอธิบายเรื่องสัตว์เลี้ยงหน่อยสิ ต้องใช้ยศใช่ไหม
สัตว์เลี้ยงโอเค ถ้าคุณจะซื้อสัตว์เลี้ยงหรือมีสัตว์เลี้ยงเป็นของตนเอง เอามาออกก่อนออกมาอ่ะไอตัวเนี้ยนะฮะ ก็มีหลายตัวนั่นแหละ ก็จะมี
อ๋อเป็นยอ
เอาอันแรกเลยนะมีหมู แกะ มีวัวมีไก่ มีหมาป่า
โอ้ย
มีแมวแล้วก็ วัวเห็ด วิธีการง่ายๆก็คือเก็บตังค์เติมตังค์แล้วก็เอามา
งูเห็ด
unlock เพชรตรงนี้ครับ แล้วก็ซื้อตามใจชอบเลย
แล้วแต่ตามใจเลยครับ
แล้วก็ถ้าคุณเบื่อหรืออย่างไรก็ remove ได้ หายไปเลยครับ แล้วก็จะตั้งชื่อพวกสัตว์เลี้ยงตนเองได้ ตามนั้น มีอะไรอีกไหม
ใช่ครับ ไม่มีแล้วก็จบเลยไหม
อย่าเพิ่งเดี๋ยว
ยังเหรอ
ยังไม่รู้จบยังไง
เจมี่ดูนี่นะ ดูนี่นะ เอ้ยเชื่อ
โอ้ยตกใจหมดเลย
ตี <laughs>
เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า
ไปแต่ละ world ให้ดูไหม
โอ้ยกำละ
เอาไปไหนแล้วอ่ะ
ลอง TP มาหาดิ TP โอ้ยล่วง
โอเค
อย่าเพิ่งเดี๋ยว ขอจบอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวจะจบแล้วนะ จะเป็น part แรก และเป็นการรีวิว แล้ว part ต่อไปก็จะเป็นการเล่น อย่างจริงจังเลยนะครับ โอเค
อ่ะมาจบตรงนี้กันดีกว่า โอเค
สำหรับวันนี้ก็
กด N F F1 ด้วยดิ
ฮะ
F1
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บายบายครับ
โอเค
นี่มาจบแบบนี้กันดีกว่า เฮ้ย เอาผิดเฮ้ย
เดี๋ยว